Yo voy, voy, voy. Ella hace todo por seducirme. Yo voy, voy, voy.
Vamos para que mi gata prenda los motores, que se preparen, que lo que viene
Duro, duro la gasolina.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Wichakorn Channel นะคะ วันนี้นะคะวิอยู่ที่อ้อยมือค่ะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะวิพาทุกคนมาดูเทศกาลว่าวนะคะ เขาจะมีจัดที่แฟนหนุ่ยด้วยนะคะ แต่เขาจัดช่วงเดือนเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็ที่อ้อยหมึกเขาจะจัดช่วงเดือนกันยาค่ะ จัดในช่วง weekend นะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ ว่าวเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยววิจะพาทุกคนไปชมค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ แพนด้าก็มานะคะ แพนด้า ใครที่หิวนะคะ เขาก็มีของขายนะคะ จะเป็นพวกมันฝรั่งทอดไส้กรอกอะไรพวกนี้นะคะ โอ้ยชอบแพนด้าจังเลย ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ โอ้หิวด้วยค่ะ ได้กินได้กินทอดมันฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนสาวเพื่อนสาวนางหิวมากนะคะ นางก็เลยไปซื้อไอ้นี่มา อะไรเนาะฮอทดอก
เป็นฮอทดอกกับ pommes frites
ฮอทดอกกับพงฟิตนะคะ
หกสิบโคนนะคะ
หกสิบคนคิดเป็นเงินไทยก็สามร้อยบาทค่ะ
อืมคุ้มไหมคะสามร้อยบาท
ดูนะคะ <laughs> นางหิวมากนะคะ อู้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววิจะพาไปดูไอ้ตัวแดงๆนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร <laughs> หมวกร่วง วิ่งตามหมวกแล้วหนึ่ง <laughs> ดูนะคะ เขากำลังเอาว่าวขึ้นค่ะ เสียดายจังไม่มีว่าวจุฬามาเนาะ เอ๊ะนี่ตัวอะไรเนาะ แมวน้ำนะคะ มีสัตว์ด้วยนะคะ อ่ามีหนอนด้วยค่ะหนอนอยู่ตรงนั้น แม่แม่ยังนี่ ไดไดโนไดโนเสาร์ไดโนเสาร์พันธุ์ไหนเนาะหงายท้องเป็นยังอยู่ <laughs> เอาเขามาเอาขึ้นแล้ว โอ้ยไดไดโนเสาร์หงายท้อง ตรงนี้นะคะเขาจะมีว่าวขายด้วยค่ะ มีตุ๊กตุนตุ๊กตาขายด้วยนะคะ ที่เราเห็นรถเยอะๆขาวๆตรงนั้นนะคะ เป็นแคมปิ้งนะคะ พวกที่เขามีรถบ้านเขาก็จะมาจอดพักกันแถวนี้นะคะ โห เยอะมากค่ะ เทศกาลว่าวที่นี่นะคะ ที่อ้อยมือนะคะ เขาจะจัดช่วงเดือนเอ่อ September นะคะ
เขากำลังจะใส่
Offiziell einmessen und dann
แล้วมันก็เออกำลังละขึ้น
werden wir rausgucken, wer dann der glückliche Gewinner ist.
แล้วขึ้นแล้ว
เด็ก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 ๆรอรับลูกอมนะคะ
ไป
อยู่ตรงนั้นนะคะ
Äh, äh,
ตรงตรงนั้นนะคะเขากำลังขึ้นไปสีฟ้าๆนะคะ ไปแล้ว
Ja, zweite Fähre.
มันมีรอย
Bei etwas Wellengang her, da, ja, men øh, vi er søfaste, så det er godt.
อ้าวไม่ขึ้นซะงั้น ไหลลง
ไม่มันมีที่ตัดอยู่เห็นไหม เห็นไหมแหลม
อ๋อ
แบกขากล้องนะคะลมก็แรงโอ้โห
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทั่วแล้วนะคะ ไม่น่าจะทั่วนะ <laughs> กว้างมากเลยค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะคะ เราเอาขนมจีนมายำกันด้วยนะคะ แล้วก็มีปลาร้าสับมีข้าวเหนียว เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกกันต่อค่ะ ตามวิมาเลยนะคะ ไปค่ะ ดูว่าวเสร็จเราก็มาเดินช็อปนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบร้านอาหารเอเชียนะคะ ก็มีตรงนี้นะคะ Asia Kitchen นะคะ ก็จะมีซูชินะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ China box นะคะ ตอนนี้อยากกินไอติมค่ะ ขอหาอะไรเย็นๆกินก่อนนะคะ อืม ไอติม อืม น่ากินมากเลยนะคะ โอ้วาฟเฟิลใหญ่มากเลยค่ะ อืม น่ากินมากเลยนะคะ ว้าว ได้มาแล้วนะคะ อันนี้ของวีเองค่ะ อันนี้ของต่ายค่ะ ดูนะคะร้านนี้ ของเยอะมากเลยค่ะ มีลูกอมด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อืม อันนี้เป็นลูกอมนะคะ มีจินขายด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะ ก็จะมีลูกอมให้เลือกนะคะ หลากหลายนะคะ แล้วก็มีตลับใส่ด้วยค่ะ อืม มุมนี้นะคะ ลูกอมเยอะแยะเลยค่ะ มีช็อกโกแลตแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะร้านนี้นะคะ ไอติมอร่อยนะคะ การจัดร้านก็สวยงามนะคะ เป็นแบบสไตล์แบบชิลๆนั่งเล่นนะคะ สองสาวของเรานะคะโซยกันใหญ่เลยค่ะ หิวข้าวนะคะ กินไอติมแทน ได้เวลาหาที่ปิกนิกแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้สถานที่ปิกนิกเราแล้วนะคะ เอานั่งทำไมนั่งทำไมนั่งทับสาดทำไม โอ้ยเนาะหมวก ริมริมทะเลนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เอากระต้าไปทับมันไว้ เดี๋ยวเราจะยำขนมจีนกินนะคะ
เหลือตัวนึงนั่นน่ะ
กุ้งค่ะ
เอ้า
ยังไม่หมด
เอาสิทิมกุ้งสันวะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง มะนาวนะคะ อืมหอมห่วยห่วยหอมบักนาว
เอาเอาถุงถุงนี้ก็ได้
นี่นะคะกำลังจะ กุเลกุเลกุเลนะคะ ขนมจีนนะคะ โอ้ยบักปีกระวังเนื้อมันสิเปรียวเข้าตา เมียนแนวมานอนนี่ โอ้ย
ยัง
เอาน้ำทับปักพริก
อืม
เออ เอาน้ำทับบัก
ราดน้ำ
เอาก็ทับไปแล้วนั่นเด้น้ำป่า
ปียังมา
ปลาร้าค่ะ
เอาเททับบักพริก เออ
อืม อ้าว อุ้ยลูกไปแล้ว
เปียกบักนาวทับถุงพลาสติกไปที่นี่
ได้ได้แล้วมั้ง ได้แล้วก็ช่วยตัว
ว้าปลาแดกบอมหอมห่วยห่วยมาที่นี่ ไข่ต้มค่ะ อันนี้ไม่นี่ยังเนี่ยตลับนี่ หนึ่งไก่ โอ้ว่าเมียนหนึ่งอบ ข้าวเหนียว เปิดเปิด
ใส่ละส้มค่ะ
นี่แหละค่ะพร้อมแล้วอาหารเฮา อบไก่ ไข่ต้มบักแตงเนาะค่ะปลาแดกบองอันนี้ยำขนมเส้นเนาะค่ะเนาะโซ้ยค่ะปะที่นี่ โอ้ลืมข้าวข้าวเหนียว โซ้ยค่ะปะที่เนี่ย ค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววิขออนุญาตกินข้าวกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยววิจะโชว์วิวข้างนอกให้ดูนะคะ อู้สวยมากเลยค่ะ